สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมถ่ายวีดิโอกันนะฮะ คุณเขียนในนี้ไป SCR เฉยๆนะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้คุณ อันที่3ครับ คุณกดเข้าไป คุณกดดาวน์โหลดอันนี้เสร็จ ใช่ไหม คุณอย่าเพิ่งเปิดมัน แล้วคุณก็เลื่อนลงไปหาครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แล้วโหลดอันนี้มา แล้วคุณก็เปิดโปรแกรมอันแรกที่คุณโหลดมานั่นแหละ มันจะใช้ได้ ทีนี้ครับผมจะมาโหลดโมบู สอนพวกท่านได้พวกคุณ โหลดนี่นะโมโบกินี่นะฮะ ไว้มาโหลดแกนออฟโต้ครับ ใครที่เป็น แฟน แท้ของ GTA V กับ GTA IV นะ กับ GTA San นะ ติดตามได้เลยว่ะ ผมจะมาแนะนำเกม ครับ GTA Vice City ที่กำลังดาวน์โหลดอยู่ มี GTA San นะ เดี๋ยวผมให้ดูเลย ซื้อมาสดๆนะเนี่ย ดูภาพอะ Vice City ฮะ GTA ของแท้ 100% ผมเคยเล่นอยู่ เวอร์ชัน มัวแต่อ่าน นะฮะ เรามาดูนะว่าในนี้มี Assassin's Creed หรอนะ ใครอยากเล่น Assassin's Creed นะฮะ A S S A S S Assassin's Creed for Game นี่มันเป็นหมวกโจรสลัด ไม่รู้ว่ามันจะเล่นแบบ Assassin ได้ไหม ใครที่เป็นแฟนตัวยงของ Assassin นะฮะ คุณก็ลองหาเกมเล่นดูนะ อย่างอันเนี้ย Assassin เนี่ย มีปกข้องนะ ถ้ามีสีเหลืองก็มีสีเขียวหมดนะ แล้วยังเขียนว่ากาก กากแค่ไหน อันนี้คือรูปภาพ Assassin นะ มาดูภาพ assassin กัน assassin ที่โหดๆนะ กูจะโหลดไว้ ครับ เดี๋ยวจะ ก็เป็นแฟนของเทราเลียนะฮะ เทราเลียเขียนไงวะ ครับ เทราเลีย ไม่ได้100%ครับ สีเขียว ไม่ได้เล่นก่อนนะครับ มันเป็นเกมเสียตังค์อะ ควรต้องโหลดแอปอะไรมาเยอะตังค์ถึงจะเพิ่ม แต่โบ Gaming มันก็มีน้อยอยู่ มีเกมที่ไม่ได้รับตังค์ด้วยคน ขอจบรายการเพียงเท่านี้